ผมรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชาย สิทธิพันธุ์นะครับ เป็นนายแพทย์โรคปอด ทำงานที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับ คำว่ามะเร็งทุกคนก็กลัวนะครับ แต่ต้องเรียนว่ามะเร็งแต่ละชนิดมีพฤติกรรมไม่เหมือนกัน และการรักษาไม่เหมือนกัน มะเร็งปอดเองก็เป็นมะเร็งชนิดหนึ่ง ซึ่งถ้าเรารู้ในระยะแรกๆเนี่ยและสามารถจะให้การรักษาที่เหมาะสมได้ โอกาสหายขาดสูงมากนะครับ แต่ถ้าเกิดโรคมันมีการขยายตัวหรือกระจายออกไปแล้วเนี่ย โอกาสรักษาให้หายด้วยยาหรือฉายแสงเนี่ยไม่มีทางเลย ถ้ามันอยู่ระยะซึ่งแพร่กระจายแล้ว คนไข้ส่วนหนึ่งก็จะเสียชีวิตในเวลาไม่นานนะครับ ประมาณ หก เดือนถึง สอง ปีครับ หลักการง่ายๆคือว่าโรคที่เราเป็นนะครับ มันจะมีเริ่มระยะตั้งแต่ระยะเริ่มแรกเลย ซึ่งระยะแรกเนี่ยบางทีมันไม่เกิดอาการอะไร ถ้าเราไม่พยายามไปมองหาเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าเป็นโรคนี้ ก็จะเป็นบทบาทสำคัญของการคัดกรองครับ การคัดกรองคือการที่เราพยายามจะหาโรคได้ก่อนที่จะมีอาการ คือถ้ามีอาการเนี่ยเราไม่เรียกว่าคัดกรองนะ เราเรียกว่าการวินิจฉัยโรค เช่นเขามีอาการไอเจ็บหน้าอกนะครับ หรือมีเลือดปนเวลาไอเนี่ย ก็คืออย่างเงี้ยโอเคเขามีโรคแล้วเราก็ไปหาโรค ซึ่งในมะเร็งปอดเนี่ยถ้ารอให้มีอาการเนี่ยส่วนใหญ่โรคมันจะกระจายไปแล้ว ก็ทำให้การรักษาได้ผลไม่ดี งั้นโอกาสที่จะรักษามะเร็งปอดให้ได้ผลดีต้องเจอในระยะซึ่งไม่มีอาการ ก็ต้องใช้วิธีการคัดกรอง คือเอาคนซึ่งไม่มีอาการแหละ มาหาดูว่าเราจะเจอโรคระยะแรกได้ไหมนะครับ ทีนี้เวลาเราจะเลือกใครมาคัดกรองเนี่ย เราคงไม่สามารถจะคัดกรองทุกคนได้ เพราะว่าโอกาสเขาเป็นมะเร็งมันไม่ได้เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีโอกาสซึ่งเราจะสูญเสียไปหลายเรื่อง และความเสี่ยงจากการคัดกรองก็มี เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเลือกในคนซึ่งคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์จากการคัดกรอง ในคนซึ่งจะได้ประโยชน์จากการคัดกรองก็คือเอาคนซึ่งไม่มีอาการแต่มีความเสี่ยงไปทำเอ็กซเรย์แบบพิเศษนะครับ เพื่อจะช่วยในการวินิจฉัยหรือว่าหามะเร็งปอดระยะเริ่มแรก ซึ่งเราก็ทราบว่าปัจจัยเสี่ยงสำคัญที่สุดของมะเร็งก็คือการสูบบุหรี่ เพราะฉะนั้นหลักการก็คือว่าถ้าเราพบว่าคนไข้มีประวัติสูบบุหรี่เยอะๆนะครับ เกิน ยี่สิบ pack year pack year คือเรานับว่าสูบวันหนึ่งกี่ซอง เป็นเวลากี่ปีแล้วคูณกัน เช่น ถ้าหนึ่งซองต่อวัน ยี่สิบ ปีก็คือ ยี่สิบ pack year ถ้าสองซองต่อวัน สิบ ปีก็ ยี่สิบ pack year มากกว่า ยี่สิบ pack year อายุเกิน ห้าสิบ แล้วเขาสามารถจะรับการผ่าตัดได้ คือว่าถ้าเรารู้ว่าเป็นมะเร็งระยะแรก เขาผ่าได้ คือเขาพร้อมที่จะผ่า ในกลุ่มนี้ถ้าเราทำการคัดกรองด้วยการทำ ซี ที สแกน นะครับ เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แบบใช้รังสีต่ำๆ ปีละหนต่อเนื่องไป จะช่วยในการที่จะทำให้เราเจอมะเร็งในระยะแรก และให้การรักษาได้ พบว่าวิธีการนี้จะช่วยลดอัตราการตายจากมะเร็ง ในคนไข้ที่มีความเสี่ยงได้ ก็เป็นการคัดกรองมะเร็งปอดแบบหนึ่ง ก็ต้องมีการแปลผลอีกทีว่าไอ้จุดที่เราเห็นเนี่ยหน้าตามันเหมือนมะเร็งหรือไม่ใช่มะเร็ง มันต้องทำอะไรเพิ่มเติมต่อหรือเปล่า ในบางรายจะบอกว่าอุ้ยอย่างนี้ติดตามต่อไปได้แล้วดูมันโตขึ้นหรือเปล่า ในบางรายคิดว่าเหมือนมากอาจจะขอแนะนำให้ทำตัดชิ้นเนื้อไปตรวจหรือว่าผ่าตัดเลยดังนั้นการแปลผลเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่เราเห็นจาก low dose ซี ที เป็นอย่างไร ทีนี้ข้อมูลในคนเอเชียก็อาจจะมีข้อมูลที่น่าสนใจว่าในผู้หญิงหรือว่าคนเอเชียส่วนหนึ่งเนี่ยการเป็นมะเร็งปอดจะไม่ได้เกี่ยวกับบุหรี่อย่างเดียวนะครับ อัตราการสูบบุหรี่เนี่ยมันเจอแค่ประมาณครึ่งเดียวเองที่สูบบุหรี่มันก็มีปัจจัยอื่นเช่นประวัติในครอบครัวความเสี่ยงอย่างอื่นเพราะฉะนั้นในตรงจุดนี้เนี่ยก็คิดว่าข้อมูลใน คนเอเชียเนี่ยเราอาจจะทำ screening ในกลุ่มซึ่งไม่ตรงกับข้อบ่งชี้เหล่านี้ได้ ถึงแม้ว่าประวัติสูบบุหรี่อาจจะไม่ชัดเจนแต่เคยมีประวัติเช่น expose กับบุหรี่เช่นเป็น second hand smoke มีประวัติในครอบครัวเป็นนะครับหรือเขาเองมีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งที่อื่น เช่นมะเร็งที่หูคอจมูกอะไรกลุ่มนี้ก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นมะเร็ง ในกลุ่มนี้ถ้าเข้าถึงการทำ low dose ซี ที ได้ก็มีข้อมูลว่าอาจจะช่วยทำให้การรักษาได้ผลดีขึ้นครับ คือแน่นอนครับถ้าเราสามารถจะลดจำนวนผู้ป่วยมะเร็งปอดที่เป็นระยะที่แพร่กระจายแล้วได้เนี่ยก็ทำให้ผลลัพธ์การรักษาดีขึ้น ซึ่งก็จะไปทำให้มีการใช้ทรัพยากรในการดูแลมากขึ้นในระยะยาวและการที่เราดูแลคนไข้ในระยะเริ่มแรกได้ก็น่าจะเป็นการดีที่สุดทั้งตัวต่อตัวผู้ป่วยเองนะครับแล้วก็ต่อระบบสาธารณสุขโดยรวม แต่ก็จะมีประเด็นที่สำคัญคือเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับเพราะว่าการทำ ซี ที เองก็จะมีค่าใช้จ่ายระดับหนึ่งตอนนี้ผมเข้าใจว่ายังไม่อยู่ในสิทธิประโยชน์พื้นฐาน แต่แน่นอนนะครับถ้าเราสามารถจะเข้าถึงได้ ผมคิดว่าการทำสิ่งนี้ถ้าปรึกษาแพทย์และคิดว่าเหมาะสมก็ควรทำครับ ผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดของมะเร็งปอดไม่ใช่การไปวินิจฉัยเร็วต้องต้องป้องกันนะครับงั้นสิ่งที่ป้องกันได้คือถ้าท่านหยุดสูบบุหรี่อยู่ต้องเลิกบุหรี่นะครับการทำ low dose ซี ที screening ไม่ทดแทนการเลิกบุหรี่นะครับการเลิกบุหรี่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นต้องเลิกบุหรี่หรือการที่เราจะไปสัมผัสกับควันบุหรี่ทั้งมือสองหรือว่าสิ่งแวดล้อมที่เป็นมลพิษ แล้วก็ต้องเน้นว่าการที่เราไม่มีอาการเนี่ยนะครับในมะเร็งปอดไม่ได้บอกว่าเราไม่มีโรคนะครับเพราะว่าถ้าเป็นมะเร็งปอดเรารอให้มีอาการส่วนหนึ่งจะสายไปแล้วครับเพราะฉะนั้นการที่เราหมั่นดูแลตัวเองนะครับทำการคัดกรองในกรณีซึ่งเรามีความเหมาะสม ก็เป็นวิธีการหนึ่งทำให้เราวินิจฉัยโรคได้ในระยะซึ่งมันยังไม่ลุกลาม แต่แน่นอนนะครับถ้ามีอาการแล้วยังไงต้องตรวจ ถึงจะเจอเมื่อไหร่เราไม่รู้แต่อย่างน้อยถ้าเกิดมีอาการเช่นไอเรื้อรังไอติดต่อกันเกินสองอาทิตย์ไอมีเลือดปนนะครับมีอาการเหนื่อยง่ายเจ็บหน้าอกสิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณเตือนว่าท่านอาจจะมีโรค อย่างนี้เราไม่เรียกว่าคัดกรองนะครับเราเรียกว่าไปหาการวินิจฉัยว่าทำไมถึงเกิดอาการเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องทำแน่ๆถ้าท่านเริ่มมีอาการแล้ว